สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาวาดรูป จากกาแฟกันนะครับ อันนี้ผมร่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็มีกระดาษปากกาดินสอยางลบ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็นั่นก็คือกาแฟนะครับ ผม ละลายมาเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยน้ำร้อนนะครับ นี่ โอเคพู่กันอะไรเรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมา ลงมือวาดกันนะครับ แต่ว่า ผมจะค่อยๆทยอยแบบเป็น วาดทีละอย่างครับพอดีผมไม่มีขากล้องครับ สวัสดีครับวาดมาสักพักหนึ่งแล้วครับ จะประมาณนี้ครับ สีตอนแรกคือว่า เราต้องลงสีอ่อนก่อนนะครับ แล้วค่อยลงสีเข้ม แต่ว่าใช้กาแฟเนี่ยมันจะมีความหนืดนะครับ ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับ แล้วเราค่อยลงสีอีกทีนึงครับ ถ้าว่าเราลงสีเลยมันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวยังไง ลองดูต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดต่อนะครับ ขอโทษที่มีกล้องมันไม่มีขาตั้งครับ นี่ครับก็ เริ่มเก็บรายละเอียดมากขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการ รอกาแฟสีกาแฟแห้งหน่อยครับ นี่เป็นไงครับ เริ่ม เป็นหมีขึ้นมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมวาดเสร็จแล้วผมจะ ลงทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน ได้วาดทีเดียวไปเลย ขออภัยด้วยครับที่ไม่ได้สาธิตให้ดูการวาด แบบเรียลไทม์ ครับเสร็จแล้วครับ ภาพ ใช้กาแฟวาดครับCoffee Paint ครับนี่เป็นไง เสร็จแล้วครับ วาดทั้งคืนเลยเมื่อคืน <coughs> มาเพิ่มต่อข้างบนตอนเช้าอีกนิดนึง โอเคครับ นี่คือภาพที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ กับ รูปเราจะวาดรูปอะไรต่อไป เดี๋ยวคอยชมกันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนครับผม สวัสดีครับ